แล้วใครล่ะ ที่จะเถลิงราชสมบัติแทนเสด็จพ่อต่อไป ลูกรักของพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพ่อ ไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่ง ต้อยคงจะมีคู่ ต้อยคงจะมีผัว แต่ผัวนี่เขาทำอะไรกันนะจ๊ะพ่อ ฮะ อะไรลูก ผัวนั่นนะเขาทำอะไรกันจ้าพ่อจ๋า <laughs> ไม่รู้ พ่อตอบให้เธอไม่ได้ เอ๊ะก็ทำอะไรกันนะ ใช่ ครับ ผัวน่ะเขาทำอะไรกันน่ะ อ๋อผัวก็ทำอะไรกันนี่ ค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูบอกตรงไปแล้ว ก็ทำอะไรกันล่ะ ก็คบกัน อ๋อ เอากัดกันเหรอ อะไร เขากัดกันยังไงก็กัดปากต่อปากกัดกันครับ อ๋อปากต่อปากกัดกัน อะไร แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ อร่อย อ๋ออร่อยด้วยเหรอ ครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกชิบหายหมดเลยกู ถ้าได้ไหมอย่าทำต่อไปต่อไปต่อ ช่อยขึ้นมาแล้วเหรอ ครับผมขึ้นมาแล้วครับ มากว่าม่องพอครับชอย ครับภายในโกรคีรีของเรา ระหว่างนี้ ชิบหายกันนี้หมดเลยเลย แหมเฮ้ยแหมกุนพร้อมยังแต่กลางก็ยัง อ่านไม่ทำ กินแต่แคบ ชอบแต่กวินกินแต่เหล้าเมากันแหมเอ้ยไม่ทั้งเมืองเลยครับ โธ่เอ้ยชอยฉันเป็นทุกข์และเป็นห่วงอนาคตพวกประชาชนเหล่านี้ อย่างมาก แล้วใครจะเป็นหูเป็นตาเราก็ไม่มีกับ ไอ้พวกข้าราชการละชอย พวกข้าราชการทุกชั้นทุกวันนะ บางขดในก้อในกระดูกบางก็หุ่นล่วงไปจ่ายใจในต้นตัว ไอ้บางที่ว่าหนบประมาณไปหวดนี้เอาไปจ้างหนบเอาไปจ้าง ตานุ่นกันจัดแนวหยัดแม่เมาปลุกบ้านลูก อันนี้ไอ้พวก อีกพวกนะพวกกูด แล้วกูดจนว่า ป่าป้านี่กูดหมดรถต้องรอแล้วว่านี้ อะไรอ่ะ กูดกันหนังเป้ดิ เมืองเรานี่ไม่ไหวแล้วไม่เหมือนเมืองอื่นแล้วครับ มาขูดกันยังไงชอย กูดอย่างไรอยู่ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมต้องจับกุม ในฐานะที่ใบขับขี่ไม่ทะเบียนไม่จับกันอึกกระทึกจะมัดแล้ว โอ้ อย่างนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ควรที่จะ ไปจับเขานะชอยโอ้ไม่จับได้ ปาร์ตี้ไรได้อยู่ นี่ไปเข้าเอิญไปแล้ว ต่อยข้าวหลัดมั่งแล้วว่างนี้ก็เราคิดแล้วว่า ประชาธิปไตยนี่เป็นของอะไรเราอยากเป็นไทยเสรีเราจะต้องทำไปตามเรื่องตามหน้าที่ถูก เอาเลยชอยครับ ฉันต้องการทหาร องครักษ์ประจำพระองค์ของข้า โอ้พระองค์ต้องการทหารองครักษ์ประจำพระองค์ใช่ ต้องการใครครับ จะเป็นใครที่ไหนก็ไม่ว่า ยากจนเข็ญใจอย่างไร ฉันก็ไม่ว่าแล้วใครครับ ให้ช้อยนำประกาศของเราไปติดไว้หน้าเมือง รับสมัครทหาร ประจำพระองค์ใช่ จะยากจนเข็ญใจอย่างไรก็ไม่ว่าใช่ แล้วมีไรมั่งให้อายุ21ปีบริบูรณ์ให้อายุไม่เกิน21ปีอย่างนั้นแล้วมีบัตรประชาชนเรียบร้อย ต้องมีบัตรประชาชนกัน นี่ต้องมีถ้าไม่มีบัตรประชาชนรับเข้ามาไม่ได้ ถ้าพนัน ก็ผมจะ ทำตามกระแสราชรับสั่งของพระองค์ใช่ แกจัดการ ไว้เท่าไรได้ก็ยิ่งดีครับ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 ตกลง ไปทำงานตามหน้าที่ ครับครับ โอ้พระจอมวังสั่งเสร็จ แล้วจะเสด็จแล้วก็ปราสาท พระเจ้านาถจุงมา นี่ในปราสาทเสีย ยังต่อยแล้วลูกรัก นี่เธอนักในอุรี ข้อการนี้ เมื่อเทวีก็เข้าใจ พอต้องการทานนี่เป็นองค์รัก บุญนักแล้วคิดว่า นี่เขาจะมา วันไหน เมื่อหน้าทองนะพี่น้องนะกลับกระทรวงใน ช่วยข้าไทยพากายริบง่ายมาเดียวนึงมาถึงหน้าประเทศชาติ เอาประกาศแล้วมาติด ไม่มันไม่ใช่เป็นปริศนา บางก็โอดนี่มาไงคนช่วยโฆษณา ไม่ว่าผู้ใดใครมายังราชธานี ออกเป็นแผนประจำ คราวนี้พระองค์นาย เป็นทหารนี่ประจำและพระองค์ใด ช่วยนายอยู่หน้าประเทศเราและแค่กรุงศรี เพื่อรอความนี่คนจะเข้าราชธานี ว่าตั้งสักช่วยนาย เพราะนิยายเมืองยา ชายคนจริงหญิงร้อยชู ท่านที่รักและไม่ติเคารพ เกิดขึ้นแล้วใน โกรคีรีนคร นี่เป็นฉากแรกของจินทนิยายของเรา ซึ่งวันนี้องค์ราชกษัตริย์พระองค์ท่านต้องการทหารองครักษ์ประจำพระองค์ และนายชายหรือเป็นผู้ใหญ่บ้าน ให้นำประกาศไปติดไว้หน้าเมือง เมื่อใครเข้ามารับสมัครจะยากจนเข็ญใจอย่างไรก็ไม่ว่า แต่ขอต้องการ ให้มีบัตรประชาชนและอายุก็ไม่เกิน21 ปีบริบูรณ์ ฉะนั้นชายก็ทำงานตามหน้าที่เมื่อเอาประกาศไปติดแล้วก็คอยอยู่หน้าพระมหานครโกรคีรี ของพระองค์ต่อไป ต่อไป เราจะนำพระคุณท่าน มาพบณสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่นี้เขาเรียกกันว่ามันทุ่งโพราย แล้วก็ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ยากจนเข็ญใจเสียยิ่งนัก เป็นครอบครัวของนายวิจิตร ตลอดถึงเมียรักมีนามว่าจำเนียน วิจิตรกับจำเนียนเนี่ย ก็ได้แต่งงานกันมา 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับท่าน จึงได้มีสักขีพยานรักขึ้นด้วยกันสองคนพี่น้อง คนที่หนึ่งก็มีนามว่านก คนที่สองมีนามว่าแดงลอย ซึ่งเป็นผู้หญิงละไร้เดียงสา แต่นายวิจิตรนี้ทำมานาเบื่อต่างน้ำ เขาไม่มันอะไร ไม่ว่าอะไร อดไปมือกินมือ เขาก็ไม่พูดอะไร เพราะเขาสงสารลูกและสงสารเมีย แต่เมียเขานี่แหละครับท่านจำเนียน ไม่รักผัวและไม่รักลูก ผัวหาเงินหาทองมาได้ จำเนียนนำไปเล่นการพนันจนหมด พนันของจำเนียนที่เขาเล่นกัน อยู่ทุกวันนี้ก็คือกบดำกบแดง ที่ผู้หญิงทุกๆคนและทุกๆครอบครัวไขว่ขวัญกันนัก และนายวิจิตรก็ห้ามเธอหลายครั้งหลายคราวแต่จำเนียนหาฟังไม่ ฉะนั้นต่อไป นายวิจิตร จะห้ามจำเนียนเป็นครั้งสุดท้าย และเธอจะลาเมียรักไปหางานทำ เพื่อจะได้ส่งเงินมาให้ลูก เพราะลูกของเขาจะได้เข้าโรงเรียนกันอยู่แล้ว และบัดนี้นบกำลังอยู่อนุบาล เพราะอายุของเธอไม่ครบ นายวิจิตรเขาทำงานเพื่ออนาคตของลูก เขาเป็นเด็กวันนี้แต่ต้องเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ฉะนั้นท่านที่รักและไม่ที่เคารพ ติดตามชม ชายคนจริงหญิงร้อยชู้ของเราต่อไปสิครับท่าน เนียนน้องปีข้ารอง แล้วเนียนน้อง ควางไม้ โอเนียนน้องปีข้ารองแต่เธอควางไม้ เรื่องการเล่นและปอภัย นี่ความว่าจะจมสิ เรื่องการของพนันและเนียนนาสิ่งนั้นมันไม่ดี เชิญเทวีตัดได้ครับ นี่อย่าปรารถนามัน เห็นทองแล้วน้องนาตีเปียมาได้ โอเนียนน้องนุดและสุดท้าย พี่ขายกับฉันละ เพื่อต้องการให้ลูกได้เรียน แต่เนียนพาไปเล่นการพนัน โอเนียนฉันปีข้ารอง แต่วันนี้จิตจะต้องไป เพื่อต้องการแล้วน้องนาเนียนอามทำ เมื่อตาทำความจิตพี จิตดีเพียงไหน น้องจะ หยุดเล่นการพนัน ให้เป็นขวัญใจ นี่เชิญพี่วิจิตพี่ไปจากข้ามา เมื่อทำงานได้ แล้วจิตอาส่งมาให้น้อง ยาเนื้อทองนิรมน เนียนนางมนลา จะรักษานบและแดงหน่อยนี่จะปล่อยตา ซึ่งอยู่ข้ามานี่จะรอตาพี่ชาย จำเนียนน้องเออ เอาและเนียนน้อง พี่ข้อเท้าข้อเนียนนะ น้องไม่ควังเลย พี่ต้องการให้น้องหยุดการเล่นการพนัน แต่น้องเนียนห้าควังไม้ และน้องเนียนไม่เชื่อผี เพราะเราเนี่ยนะเป็นคนยากจนเข็นใจ ฮะ ห้ามือกินมือ แค่นี้เอิ้นทองที่พี่ห้ามาได้จำเนียนนะ พี่ต้องการที่จะส่งลูกให้เข้าเรียน คือโรงเรียนอนุบาล แต่เมื่อน้องจำเนียนได้เงินได้ทอง มาเท่าไรน้องจำเนียนเอาไปเล่นการพนันเสียจนหมด ไอ้การพนันนี่แน่นอนนะ จะนำตัวบุคคลเราให้เสื่อมเสีย ไปได้ไล่ทางน้องจำเนียน มันจะเสียหายอะไรล่ะพี่วิจิตร เมื่อน้องเล่นการพนันน่ะ เรื่องการเล่นการพนัน มันไม่เสียหายเลยน้องแต่ถ้าเมื่อเราแพ้ลงไป อาจจะร้องไห้ ชนะมาได้อาจจะหัวเราะ คณีการเล่นการพนันนี่น้องเราสาดน้ำเข้าหากัน ไม่เธอก็ฉันต้องเปียกกันไปควายหนึ่ง คณีผีข้อรองเท่น้องนะจำเนียน ค่ะพี่วิจิตร ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เนียนจะหยุดเล่นการพนัน เพื่ออนาคตของลูก นบและแดงน้อยลูกรักของเราทั้งสอง พี่ปลื้มใจมากถ้าน้องจำเนียนหยุดได้ แต่ถ้าเนี่ยนะ น้องอยู่บ้านรักษาลูกให้ดี นะ อย่าให้ตากแดดเพราะแดงน้อยนั้นเป็นเด็กที่ทน แล้วก็ยังรายเดียงซ่า พี่จะลาจำเนียนวันนี้ พี่วิจิตรไปไหน พี่จะไปหาอาหารทำน้อง เมื่อได้เห็นเลยจะส่งมาให้น้องจำเนียนอ๋ออย่างนั้นหรือจ้าพี่วิจิตรใช่น้องพี่จะไปเมื่อไหร่พี่จะไปเดี๋ยวนี้น้อง ค่ะ ไม่แกจัดพูดกันไอ้เมีย สั่งช้อนเมียแก เมียหน้าเอาอกเอาใจมันหมา พันนันน้องพันนีน้องพันนูน้อง จัดคนดีไม่มีเลว เลยมึงเล่ตาน้องจำเนียนว่างนี่ไอ้เมีย มันจัดห้ามหน้าแดงเปลบ ไม่แกใช้ทีนะ ง่ายโยว่าว่างนี้เขาพาลิตอะไรกันขึ้น ไม่พาลิตอะไรหรอ อ้าว มึงเป็นคนจะไม่คลั่งใจหวง ว่างนี้มึงอย่าลืม ซอย น้องจำเนียนแกชายไอ้นั่น ชายเลยโอ้ ชายไอ้ นั่น แช่งกว่าไอ้ กูเรียกไม่ถูก โอ้ไอ้พันรักษาชิวกว่าของแสงทิพย์ใช่ไหมโอ้ยไม่เหรอไอ้ต้องพูดตุกนะจะได้ตายหนู โอ้ กูพูดทุกเลยจัดกูพรื้อหรอ โอ้ยมีนี่ คนเรา อันมึงคนเราใจ โอ้ยต้องอยู่ห้าม เตรียมไว้จะป้อมจงแฮปปี้ไม่รู้แฮปปี้นะ นั่นนะ ดักกูกีไม่รู้ตอนไหนอยากตะกุนลงไว้ยิ่งกูหยิกหนวมตายเหรอหยุดนะ เปรต เราแล่งไม่ก้าวเหลือง <coughs> ใช่ไอ้น่า <laughs> จ่ายยาห้องแจ้งติบกินจะมั่งติ แค่ไหนอ่ะไปโยโรงเรียนนำหน่วยวิทย์ดู ก็ใกล้อ่ะ ห้องไม่กี่บาท กินแกเอ้ยจะมั่ง ห้อมแกลมแกได้ที่โรลมขึ้นเบืองชุ่งเมืองไรมึงเดิน เดี๋ยวหน้ามือตาลายความหน้าตายปน แต่ว่าเฮียจบ <laughs> กูบอกเลยชูมึง ไอ้ไรอ่ะ อีจำเนียนนั้นมึงรู้ไหมอ่ะเลย โอ้มีชูหรอ จำเนียนนี่มีชู มึงอย่าเอาไอ้ไรมาพูดเลยมั้ยฮะ แม่แกพวกแกยังเลยแกมีชูพลื้อ โอ้ย พวกยังกำพลื้อไอ้ทอง นี่มันเล่นการพนันมึงเชื่อไหมผมมันเป๋จ้า หมดเบียร์ กันหมดเบียร์กันนี่ไอ้โม่แค่อย่างเบียร์นี่เป็นชูกับมัน เลยอย่างเบียร์เลยเป็นชูเรือเอาน้องจำเนียนเอาเบียร์เต่าเลยเอาไปตาน้องเอาไปจักรอยเล่นตาน้องเล่นตาเนี่ยใจ กันเร็วกันเร็วปวดใจใจถึงไอ้นู่เอาไปเล่นเป๋มดดาวแกเป๋มดดาวเบียร์ฮิตตาพี่เบียร์ฮิตตาพี่นี่ เบียร์ฮิตตาพี่เบียร์ฮิตตาพี่น้อยเรา ว่าเบียร์ฮิตตาผีนี่ กันเร็วกันเร็วถึงอ๋อตาหนองเลี้ยวจักรอยก่อน ที่นี่ <laughs> เลียดมันปั๊บก็ได้มันเหลาลอย ลอยได้นวมทีของพ่อแล้วเฮ้ยหยุดตัด แรงเปรตเปรต แรงไม่เข้าเหลืองนี่กูต้องตามน้องจำเนียนตัวเดียวที่มึงไม่ปักตาม แล้วแกเป็นชูกับใครอ่ะ แม่เป็นเคยกูก็ยาว มึงด้วยหนึ่งหนึ่งตาถูกไปยาวกันตามตามไม่ต้องเหลาต่อเดียวเนี่ย มึงเชื่อกูตายไม่ออกไอ้ ตองให้กูก็แรงเกลือเอวทีนี้ ให้กวนเกวน ไม่ต้องกูเดียวต่อเดียวกูบอก น้องวิจิตไม่ได้ไปบอก ตัวเดียวกูเอาเป็นชูกับใครกับใครกูอยู่อ่ะนี่เรื่องจริงเฮ้ยไอ้กว่า ลูกอ่อนป้าหัวมึง ไม่กว่าป้าหัวกูนู้ โอ้ยจริงอ่ะกูตาไม่จริงแล้วให้มาทางเมืองยัดแม่ต้องเอ้า ผมเรือขาดด้วยเปรตนี่ โอ้ยมีนี่มันลั่นถึงแม่กันเลยนี่ อ๋อ ปัดโต้ไอ้น้อง เหี้ยไอ้น้องไปด้วย ใช่ร้อนอ๋อมึงอยากกว้างเวลากูอ่ะ กูมขี้ตึก เตอไปย่างกันน้องหนังไอ้จับก็จับแล้วไม่จับก็ตายปนนะ มึงเท่าแม่กูมาเล่นแล้วต่อไปขวาผ้ามอมกูก็เหมือนกันไอ้มีหยัดมากูแทงไอ้ชึกชักชึกชักปั๊บเลย ไอ้ยามึงอย่าแทงไอ้ไว้เหี้ยกูตายไม่ตัน <laughs> แทงไอ้เจ้าว่านี่จะคิดคนตาย กันชึกชักชึกชักแล้วกูปืนตายทันเนาะ ต่อเดียวมึงต้องลาว